เปิดดวงลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ เดือนนี้มีข่าวดีถึงสามเรื่อง ได้ว้าวได้ยิ้มแก้มปริร่ำรวยสุขใจแบบสุดๆจะเป็นเรื่องใดบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านและยินดีด้วยกับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ อาจารย์ได้ดูดวงดาวจรในเดือนพฤศจิกายนแล้วครับเห็นชัดๆว่ามีข่าวดีถึงสามเรื่องเลยนะครับจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามรับชมนะครับและอาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้งห้าเรื่องนี้เลยนะครับและก็เลขนำโชคท้ายคลิปอีกนะครับเรียกว่ามีกันให้ครบทุกอย่างเลยนะครับก็มาเริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ก็ที่บอกนะครับว่ามีข่าวดีก็คือดาวศุกร์ครับ ย้ายวันที่สามพฤศจิกายนนี้แล้วนะครับการย้ายครั้งนี้ดีมากๆเลยเพราะก่อนวันที่สามเนี่ยหรือตอนที่ฟังอยู่เนี่ยครับ ดาวศุกร์ไปเล็งกับดาวเสาร์คู่ศัตรูเป็นดาวการงานด้วยเพราะฉะนั้นการงานก็เลยจะมีอุปสรรคติดขัดอะไรได้ง่ายมากนะครับแต่พอหลังวันที่สามพฤศจิกายนไปแล้วครับดาวการงานเรา ย้ายออกครับโคจรอยู่ในเรือนการเงินโอ้โหหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเห็นไหมครับอันนี้คืออันดับแรกอันดับที่สองครับดาวอังคารครับวันที่สิบห้าพฤศจิกายนครับ ดาวอังคารเราเนี่ยโคจรเป็นเกษตราธิบดีและเทวีโชคครับในเรือนพันธุเพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะได้รถได้บ้านมีข่าวดีเรื่องบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์นี่เรื่องที่สองเรื่องที่สามก็คือทำดีๆเลขบ้านเลขรถออกครับเห็นไหมครับอันนี้ก็คือข่าวดีถึงสามเรื่องเลยนะครับแหมก็ยินดีด้วยกับชาวสิงห์เลยนะครับ นะและนอกจากนั้นครับดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวเราถึงแม้จะได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับ แต่ปีนี้ไปเล็งกับดาวพฤหัสข้างบนครับเป็นคู่มิตรกันครับตัวเราก็เลยจะฟื้นกลับมาคึกคักมีคนเมตตาอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อกูลครับเพราะนั้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ลุยทำได้เลยแต่อยู่ในเรือนสหัชชะอยู่ครึ่งเดือนก็แปลว่ามีเกณฑ์ต้องเดินทางติดต่อเจรจาพบปะเข้าสังคมทำไปเลยเพราะว่าดาวตัวเองอยู่ในเรือนสหัชชะดาวสหัชชะดาวศุกร์ไปรอในเรือนการเงินเห็นไหมเดินทางเราได้เงินติดต่อเราได้เงินสื่อสารแล้วดีทำไปเลยนะครับและหลังจากนี้ครับวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนดาวตัวเองไปอยู่ในภพพันธุแปลว่าต้องไปเกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์รวมถึงดาวการเงินด้วยนะครับก็ไปอยู่ในตรงจุดนั้นแสดงว่านี่แหละต้องไปข้องเกี่ยวกับญาติพี่น้องทรัพย์สินมรดก บ้านรถที่ดินอสังหาคอนโดให้เช่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหโดดเด่นครับไปในทิศทางที่ดีเลยนะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเป็นจุดจังหวะที่ดี มากๆเลยนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะฝากก็คือ ดาวราหูโคจรเข้าเรือนมรณะแล้ว ปัตตนิมรณะแปลว่า ห้ามไปมีหุ้นส่วนนะครับอย่าไปร่วมลงทุนกับใครนาทีนี้ต้องทำด้วยตัวเองเท่านั้นถึงจะสำเร็จถึงจะรวย ไปร่วมลงทุนมีสิทธิ์โดนหลอกโดนโกงนะครับอีกต้องไปออกโหนกระแสต้องเป็นข่าวอีกก็จะไม่ดีนะต้องไปฟ้องร้องอีกมีปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าทำเองรวยลูกเดียวเลยนะครับ อ่าและการเงินกันบ้างครับและโชคลาภเป็นดาวดวงเดียวกันเลยครับก็คือดาวพุธครับ ดาวพุธเนี่ยโอ้โหย้ายตั้งวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเลยนะครับจากกราฟิกด้านซ้ายนะครับ ย้ายเข้าเรือนพันธุเห็นไหมมีเกณฑ์ได้เงินได้บ้านได้รถได้ที่ดินเลขบ้านเลขรถออกก็ได้เห็นไหมโดดเด่นนะครับ นะเกี่ยวไปคุยเจรจา พ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับหรือใครทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษหรือทำธุรกิจกงสี เขาเรียกว่า business family อ่าครอบครัวมีธุรกิจอะไรอยู่เนี่ยอ่าจังหวะนี้จะเป็นอะไรที่โดดเด่นนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าดาวพุธก็จะย้ายที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนหมายความว่าถ้าดาวในหนึ่งเดือนย้ายถึงสองครั้งเนี่ยแปลว่าเราต้องทำอะไรให้ไวให้เร็วถึงจะได้เงินนะครับถ้าชักช้าอืดอาดลีลาลังเลอดนะครับนี่เห็นไหมรู้ไว้ก่อนเลย ดังนั้นวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยพุธก็จะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะก็จะไปเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารต่างๆเห็นไหมก็จะดูน้อยลงไปแต่พระดาวพุธได้ตำแหน่งเป็นปะด้วย อ่าส่วนในเรื่องของโชคลาภก็เช่นเดียวกันเนี่ยเมื่อดาวโชคลาภอยู่ในเรือนพันธุก็เป็นอะไรไม่ได้นอกจากเลขบ้านเลขรถจะออกแล้วดาวอังคารอยู่วันที่สิบห้า ก็เป็นเกษตราธิบดีและเทวีโชคก็ดาวบ้านดาวรถให้โชคไงเห็นไหมเพราะนั้นก็จัดได้เลย บางคนมี รถหลายคัน ก็ดาวอังคารก็ต้องเป็นรถแนวรถกระบะสิครับรถลุยๆอ่ะอ่ามีกระบะกับเก๋งอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นรถกระบะนะครับอ่าเห็นไหมหรือคันเก่ากับคันใหม่ก็ต้องคันที่เก่ากว่าหน่อยอะไรแบบนี้นะครับให้แบบละเอียดละเอียดกันไปเลยนะครับก็จะได้โชคจากเรื่องราวเหล่านี้ และนอกจากนั้นดาวเกตเห็นไหมครับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย้ายมาตั้งแต่วันที่สี่ครับก็จะไปเล็งดาวอังคารดาวบ้านรถที่ดินดาวพุธก็ดาวการเงินดาวอาทิตย์ก็ดาวตัวเองอีกวันที่สิบเจ็ดโอ้โหแสดงว่ายิ่งหลังกลางเดือนไปแล้วจะคึกคักนะครับมีได้ทรัพย์สินเงินทองได้บ้านได้รถแหมโดดเด่นแบบสุดๆครับยินดีด้วย เอามาในเรื่องการงานแน่นอนครับ ดาวศุกร์ย้ายก่อนนะวันที่สามนะครับดาวการงานย้ายเข้าเรือนการเงินไปเล็งกับพระราหูแนะนำเลยนะใช้สื่อออนไลน์เข้าช่วยนะครับก็จะดีหรือบางทีต้องมีนัดไปเลี้ยงไปดินเนอร์ไป อะไรในช่วงกลางค่ำกลางคืนบ้างแหละนะเพราะดาวราหูโดดเด่นภาคกลางคืนอ่าถ้ามีงานลักษณะนี้ก็ไปทำได้นะครับแต่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะก็เหมือนจะทำให้เรามียอดขายผลประกอบการเพิ่มขึ้นอันนี้ดี นะและที่สำคัญดาวการงานที่อยู่ในเรือนการเงินหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองแสดงว่าเดือน พฤศจิกายนนี้ดาวการงานโดดเด่นครับรีบทำรีบลุยเลยไม่เจอคู่ศัตรูแล้วด้วย และยิ่งศุกร์กับราหูเป็นคู่ลุ่มหลงแปลว่าถ้างานแล้วอ่ะเราทำให้ลูกค้าหลงนะครับหลงในตัวเราก็คือขายตัวเองอะเนาะที่ว่าใช้ขายความสามารถสองขาย product โอ้โหยั่วด้วย product ดีๆอะไรดีๆนะครับรับประกันเลยขายได้ถล่มทลายนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าดาวศุกร์ก็เป็นนิดด้วยนิดก็แปลว่าก็จะต้องมีแก้ปัญหาบ้างเลยนะครับมีสิทธิ์จะต้องพลิกแพลง อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ นะอันนี้ก็ให้รู้ไว้ นะแล้วมีดาวเกตอีกครับเป็นรอยอยู่ในเรือนการงานวันที่สี่พฤศจิกายนและยาวอีกทั้งเดือนไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่ทำงาน เวลาจะไปคุยกับลูกค้าไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางของบ้านลูกค้าก่อนออฟฟิศลูกค้าก่อนสิขอพรเลยให้คุยประสบความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้นะครับนะเพราะฉะนั้นการงานเราก็ต้องมีมุมแบบนี้นะก็จะดูแล้วโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะครับตรงนี้ ความรักกันบ้างเนี่ยแหละเป็นเรื่องที่ต้องฝากเพราะดาวเสาร์เล็งรักนี่มันก็เข้าเกณฑ์อาภัพอัปภาคโทษแถปะเหินหินก็คือไม่ดีดาวคุณรักราหูก็ไปเป็นมรณะก็แปลว่าอย่าเพิ่งมีใครโสดเน้นทำงานสร้างบ้านสร้างรากฐานสร้างความมั่นคงเพราะว่าดาวการ งานเราเด่นเนี่ยอยู่ในเรือนการเงินเห็นไหมดาวตัวเองก็อยู่ในเรือนพันธุดาวพันธุดาวคันก็โดดเด่นเพราะนั้นเห็นได้ชัด อย่าเพิ่งไปมีใครช่วงนี้ระวังโดนหลอกโดนโกงแล้วยิ่งราหูไปเล็งกระสุกนี่คู่ลุ่มหลงเลยนะ มีเกณฑ์โดนหลอก โดน โดนพาไปผู้ยี่ผู้ยำอะไรเงี้ยได้หมดถ้าใครคิดจะมีหรือไปเจอผ่านโลกออนไลน์แล้วก็หลอกเรา ไปเป็นคดีความกันอีกนะอันเนี้ยระมัดระวังเลยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถามหานะครับเพราะนั้นคนโสดไม่แนะนำ ส่วนคนมีคู่ก็ดูแลสุขภาพคู่หน่อยนะครับหรือพากันไปกินไปเที่ยวไปทำบุญก็ได้ช่วงนี้เทศกาลออกพรรษาทอดกฐินก็จะเป็นการดีเพราะเป็นการสร้างบุญบุญก็จะหนุนนำนะหรือคู่พาไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้หมดนะครับตรงนี้ นะ ครอบครัวลูกบริวารครับเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับโอ้โหโดดเด่นอยู่แล้วครับดาวอังคารจะเด่นอยู่ที่สิบห้านะครับพฤศจิกายนเนี่ยเกษตรและเทวีโชคก็แปลว่า มีข่าวดีแล้วกันเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินถึงแม้ไปเจอดาวพุธไปเจอคู่ศัตรูไปเจอดาวอาทิตย์ก็ระวังหน่อยเก็บของในบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่งั้นเดี๋ยวไปเดินชนนั่นชนนี่เดี๋ยวเลือดตกยางออกหรือจะคุยกับที่บ้าน คุยกับคนในบ้านก็คุยกันดีๆ นะครับจะได้ไม่มีปัญหา หรือเล็งกับดาวเกตอีกเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พาครอบครัวไปทำบุญด้วยกันเห็นไหมก็จะ หนุนดวงกันอยู่กันได้นะครับตรงนี้ ส่วนเรื่องลูกเรื่องบริวารเนี่ย โอ้โหดาวพฤหัสอยู่ลอยๆแล้วดาวบริวารได้ราชาโชคดวงเดียวไม่มีราหูมาบีบบังคับมากดดันแปลว่าลูกน้องจะขยันแต่ยังเดินถอยหลังพักองศาก็แนะนำให้ ไป ทำงานเก่าๆก่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแต่ยังไงเขาก็ดีขึ้น กระจายงานลูกก็มีเกณฑ์สอบติดมีอะไรดีๆมีข่าวดีมาให้เราก็คือสรุปเรื่องครอบครัวลูกบริวารเนี่ยไปในทิศทางที่ดีขอแค่ คิดก่อนพูดเท่านั้นเองนะครับก็จะผ่านได้เพราะนั้นโดดเด่นครับเงินงานธุรกิจ เต็มที่ได้เลยนะครับ อ่าและเลขนำโชคท้ายคลิปครับแปดสามสี่เก้าหกครับขอให้ชาวลัคนาสิงห์เฮงๆรวยๆในเดือนนี้เลยนะครับ และนี่คือภาพรวมดาวจรนะครับไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ใช้ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ได้ครับ และถ้าอยากรู้ดวงเราเองนะครับว่าจะได้มากได้น้อยให้แม่นยำสุดๆเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดและวันที่เกิดครับและอาจารย์เกตเทวานะครับก็รับดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะครับทำตามลูกศรชี้ได้เลยครับ แอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้าครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ด้วยภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และก็ต้องบอกนะครับว่า YouTube ครับมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เกรทเทวาครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือปุ่ม Super Thanks ก็คือรูปหัวใจครับอยู่ด้านล่างของคลิปนั่นเองนะครับ นี่เลยครับกรอบสีแดงครับคำว่าขอบคุณครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับจะมีตั้งแต่สี่สิบบาทถึง หนึ่งพัน บาทครับร่วมเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาและแตะซื้อและส่งมาได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ครับช่องอาจารย์เกตเทวามีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนแล้วนะครับเป็นช่องมหาชนอย่างแท้จริงและอาจารย์ก็จะทำคลิปที่มีคุณภาพทำนายดวงชะตาอย่างแม่นยำแบบเจาะลึกรายละเอียดถึงพื้นดวงเนี่ยให้ทุกท่านเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากเลยนะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับนั่นแหละครับเรียกว่าติดตามแล้วครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้เราก็รอดก่อนนะครับแล้วใครที่กดติดตามอาจารย์ก็ขอให้ผลบุญที่อาจารย์ได้ทำมานะครับให้ทุกท่านที่กดติดตามประสบความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังร่ำรวยมีโชคมีลาภด้วยนะครับตรงนี้
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับ ใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับ ต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับ บวกดาวจรอีกสิบดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐ และนี่นะครับก็คือการแอดไลน์ครับ at sign เกตเทวาหกห้ามานะครับก็แตะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านในไลน์ครับก็จะเจอภาพนี้นะครับก็คือกติกาการดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาครับก็ทำตามที่กติกาที่ไลน์บอกครับก็จะมีโปรโมชั่นบอกเลยนะครับว่าถ้า จองมาเลยนะครับโอนเงินบัญชีอาจารย์เกตเทวานะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วพอโอนจองมาก็บอกวันเดือนปีเกิดพศเกิดและเวลาเกิดครับเนี่ยครับจะได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ